สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ เมื่อคืนที่หนองบัวลำพู อีหลาน้อยนะครับใส่ชุดไทยพื้นเมืองอีสานสวยงามมากๆเลยนะ เป็นการโชว์ วัฒนธรรม ศิลปะ การแต่งกายทางภาคอีสานนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะ นี่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายทางภาคอีสานได้อย่างดีมากๆเลยนะครับภูมิใจแทนพ่อจ๋ามากๆเลยภูมิใจแทนคนในองค์กรเสียงวิหกมากๆที่ได้เพชรเม็ดงามไปประดับวงการนะครับ น้องอายเนี่ยมาในชุดผ้าไหมนะครับสีน้ำตาล ลายไทย ถือว่าโดดเด่นมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเวลาน้องขึ้นในบนเวทีเนี่ยน้องโดดเด่นแล้วก็เป็นที่เรียกเสียงฮือฮา เหล่าบรรดาพยกมยกนะครับต่างชื่นชอบที่น้องอายเนี่ยแต่งตัวชุดไทยแบบนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่า เยาวชน จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับเด็ก รุ่นหลังๆที่อยากมาเป็นหมอลำ ที่สามารถสืบสานวัฒนธรรมทางภาคอีสานได้อย่างดีนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างที่ เราเห็นได้จากการแต่งตัว โดยชุดของน้องเนี่ยจะไม่โป๊เลยนะครับจะเป็นชุดไทยประยุกต์สวยงามสง่าและโดดเด่น พอขึ้นเวทีบวกกับเสียงร้องไปเนี่ยโอ้โหนะครับ ดุจนางพญาตัวน้อยแล้วก็เสียงร้องอันทรงพลัง ร้องเพลงหลานย่างามบ่อนะครับ งานเมื่อคืนนี้ที่หนองบัวลำพูนะคนก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็ มีเวลาอันน้อยนิดนะครับเพราะว่าน้องอาอายเนี่ยเขาไม่ค่อยจะ สะดวกนะครับในเรื่องของร่างกายด้วยแล้วก็การพักผ่อนน้อยนะครับอยากให้น้องเนี่ยนอนเต็มอิ่มเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากค่ายกิจกรรมลูกเสือด้วยเนาะ ก็อยากให้น้องอาอายเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับใน พื้นที่ที่จะไปในที่ที่ต่อไปนะครับยังไงเราก็ถ้าเป็นแฟนคลับเสียงวิหกเนาะ ก็เข้าไปติดตามได้ในทุกที่ที่เสียงวิหกไปทำการแสดงนะครับภูมิใจแทนคนในวงจริงๆนะที่ได้เด็กคนนี้มาประดับวงการนะเพราะเด็กคนนี้เนี่ยให้อะไรแก่คนดูบ้างนะครับหนึ่งในเรื่องของตัวอย่างที่ดีแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมทางภาคอีสานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็สืบสานประเพณีนะครับ การอนุรักษ์ ในเรื่องของการแต่งกายนะแล้วก็การแต่งกายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับภาคพื้นเมืองนะครับแล้วก็ ในเรื่องของผ้าไทยโบราณด้วยนะถ้าเกิดชาวต่างชาติได้มาเห็นเนี่ยเขาก็จะชอบ มากๆนะครับเพราะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยใส่ชุดไทยขึ้นใส่แล้วสวยงามมากๆโดยส่วนตัวนะแอดดิวคิดว่าน่าจะใส่แล้วสวยกว่าชุดที่เป็นแบบพองๆฟูๆเป็นกระโปรงบานอีกซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยใส่ชุดไทยแล้วขึ้น ขึ้นกล้องแล้วก็ตัวจริงเนี่ยใครได้ไปเห็นบอกเลยว่าว้าวมากๆเด็กตัวแค่นี้นะครับมีความสามารถขนาดนี้แต่งชุดไทยได้สวยขนาดนี้โตขึ้นจะสวยขนาดไหนอ่าอันนี้เราบอกกันเลยนะครับไม่ได้สปอยนะแต่บอกเลยว่าน้องอ๊ะอายตัวจริงต้องสวยมากๆแน่นอนเลยนะครับยังไงวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับอ๊ะอาย สกุณาพรด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานเสียงวิหกทุกๆท่านด้วยนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ